ซีทีมันต้องมาแบบนี้ เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้วให้ตากให้ตาก เรารู้สึกว่าเราอยากทำได้มากกว่าอยากเห็นวิวหรือเปล่า พอๆกันนะมั้งเนาะ ของเยอะเหมือนเดิม อะไรก็จำเป็นอะไรก็จำเป็นเวลาเดินทางอ่ะกลัวไปถึงแล้วมันไม่พอใช้อ่ะ
อ่านะครับการเดินทางในทริปนี้ของผมก็เริ่มขึ้นจากที่บ้านนี่แหละ ออกจากจังหวัดขอนแก่นเนาะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะต้องไป สุดปลายทางที่ไหนแต่ว่าที่อยู่ในใจไว้เล็กๆนะเราน่าจะผ่านภูผาม่านก่อน แล้วจากนั้นก็น่าจะผ่านวังสะพุง แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆน่าจะไปสุดที่แถวๆภูเรือหรือไหตากเนี่ยตามที่ เขารีวิวกันนะว่ามันมีสถานที่สวยๆ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับไม่คนก็รถนี่แหละมันก็ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องไปพร้อมๆกัน ผมก็เดินทางออกทางถนนมะลิวัลย์มุ่งหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คิดว่าจะไม่รีบเร่งกับทริปนี้นะแล้วก็ตามรายทางที่เราเคยรู้จักมักคุ้นกับผู้คนก็ คงจะได้แวะทักทายกันไปเดินทางกันต่อ
ก็ ข้างหน้าเขาเขียนว่าจังหวัดเลยนะ แล้วด้านซ้ายเป็นภูผาม่าน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราแวะภูผาม่านก่อนสักหน่อยนึงไม่รีบเนาะ เพราะว่ามีคนรู้จักอยู่ที่นั่นแวะไป ทักทายทางต่อไปเรื่อยๆๆอีกทีหนึ่ง ไม่ยากอะเรื่องที่หลับที่นอนกับที่กินตอนนี้นะครับเข้าไปนิดนึงก็คงจะถึงจำได้ว่าแกอยู่ในตัวอำเภอนี่แหละ มาสวัสดีปีใหม่
โอ้ขอบคุณมากๆครับครับครับ
ครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผ่านทางนี้คิดถึง
นึกนึกว่าเอาไอ้เหลืองมา
โอ้นี้แหละครับ ก็ถึงแล้วนะครับอำเภอภูผาม่าน คิดว่าแวะดูพวกรีสอร์ทต่างๆที่เขาทำใหม่ๆเนาะ เจอคนรู้จักไปแล้ว ตั้งแผนที่ไป เอออันนี้ละมั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่ผมมาอำเภอภูผาม่านผมก็จะนึกถึงแต่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะซึ่งก็ไปกางเต็นท์หลายครั้งละ แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปนะครับหลังจากที่เจอ คนในพื้นที่ให้คำแนะนำว่าลองวิ่งเส้นทาง จากตัวอำเภอภูผาม่านเลาะออกไปนะครับจะเจอสถานที่ใหม่ๆเป็นสถานที่กางเต็นท์ที่เป็นเอกชน
เดี๋ยวเลาะไปเรื่อย
แล้วก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ สนใจที่จะมา
ๆว้าว
ตั้งแคมป์มาพบปะสังสรรค์หรือว่า มาหาความสงบสนุกสนานนะครับในบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบเดียวกันนี่ ก็เลยลองขับรถ เลาะเวียนเข้าไปในพื้นที่ที่ให้คำแนะนำก็ได้เจอสถานที่หลายแห่งทีเดียวน่าสนใจมากเลยล่ะ
ตรงนี้มีลานกางเต็นท์ครับ ก็เลย ลอง แวะเข้าไปดูหน่อย นะ เขาบอกมันชิดภูเขาอ่ะ แต่ทีทีมันต้องมาแบบนี้ ไอ้นี่ สวัสดีครับ ข้างข้างในเป็น เป็นที่กางเต็นท์ใช่ไหมครับ อะไรนะครับ อ๋ออ๋อไม่ได้จองครับผ่านผ่านเข้ามาดูไว้ก่อนอ๋อต้องต้องจองมาใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวก่อนครับผมผ่านเข้าไปดูเผื่อโอกาสหน้าแวะมา เต็มครับเต็ม <laughs> ธรรมดานะเนี่ย
นะครับถึงแม้เราจะไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับตอนนี้ก็บ่ายคล้อยแล้วแล้วก็ พื้นที่แถวๆนี้ก็สวยงามดึงดูดใจพอสมควรทีเดียวยังไงเราคงต้องหาที่พักกันที่นี่ สักครึ่งทางก่อนเนาะก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายปลายทางที่ ไปอีกไกลเลยทีเดียววันนี้ยังไงก็สบายๆครับมีอุปกรณ์เครื่องนอนทุกอย่างมาพร้อมแล้วเราคงหาที่นอนได้ไม่ยากละ ไปไปกันต่อ
สวยอ่ะตรงเนี้ย สวยอ่ะเดี๋ยวแวะดูสักหน่อยดีกว่า เจออีกที่หนึ่งเขาว่าเพิ่งเปิดดูวิวข้างหลังโอ้ย สุดยอด จอดไว้นี่ก่อน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆครับ มาอีกไม่ไกลก็เจออีกสถานที่แห่งหนึ่ง ตรงนี้สะดุดตาครับ สวยทีเดียวมองจากข้างหน้านะ แล้วก็ดูสิครับภูเขาที่อยู่เบื้องหลังก็เลยต้องแวะ ดีสามารถที่จะเข้าไปเดินชมถ่ายรูปได้ เพราะว่าข้างในมีร้านกาแฟ เอาเราก็แวะดื่มกาแฟกันก่อนดีไหม ที่นี่ไม่มีที่กางเต็นท์นะ เป็นชื่อว่า ผาม่านฝัน เออ ไม่มีที่กางเต็นท์ แต่ว่ามีเป็นห้องพักนะครับ ก็ เลยเข้ามาดู ความสวยงาม เป็นไงครับ สวยไหม นี่ อ้าว นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ เข้าไปดื่มกาแฟสักแป๊บหนึ่ง นั่งพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อ
ด้านซ้ายเป็นภูผาม่านน่ะ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับ วันแรก มาถึงก็ได้ที่พักแล้วครับอยู่แถวๆภูผาม่านนี่เอง กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วยังไงก็เอาไว้ก่อนแถวนี้ที่พักตอนนี้ กำลัง เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวนะ เกิด ที่กางเต็นท์ใหม่ๆเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็มีรีสอร์ทสวยๆเยอะเราหาที่กางเต็นท์ไม่ยากแล้ว สำหรับภูผาม่านเนาะ สำหรับใครที่ต้องการแบบความสงบจริงๆก็อาจจะเลือกอุทยานแห่งชาติ ที่อยู่เลยขึ้นไปนะครับ บริเวณถ้าเป็นอยากจะ แบบสบายๆอาหารการกินเครื่องดื่มพร้อมหน่อยก็เป็นของเอกชน คืนนี้ก็โซนนี้ก่อนนะหลังจากที่ได้แวะมาเจอญาติพี่น้องกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อวันพรุ่งนี้วันนี้ผ่านมาร้อยประมาณร้อยห้าสิบกิโลนะ